สวัสดีค่ะ ปาร์ตี้หมูกระทะมาแล้วจ้า ประมาณ 5 โมงเย็นแม่หมวยไปรับน้องซันเดย์แล้วค่ะ วันนี้เรามีนัดกันกินหมูกระทะนะคะ มาถึงบ้านแป๊บเดียวน้องซันเดย์นอนหลับค่ะ หลับยาวไปถึง 6 โมงเย็นเลยจ้า สงสัยจะเล่นหนักไปหน่อยนะคะ บ้านห่างโรงเรียนแค่ประมาณ 2-3 กิโลเองจ้า แม่หมวยก็เลยออกมาซื้อหมูกระทะร้านประจำนะคะ สมชายหมูกระทะ พิกัดตลาดปลาสวายนะคะ ต้องร้านนี้เท่านั้นนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นจ้า แม่หมวยก็จะตักกันไปแบบเพลินๆ เลยนะคะ ของก็คือเยอะมากๆ เลยจ้ะ ประมาณ 500 บาท ป๊าป๊าออก 400 น้องซันเดย์ออก 200 ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ด้วยนะคะ ได้ผลไม้เป็นองุ่นมาด้วยจ้า เดี๋ยวเราก็ไปรับคุณย่ามาทานด้วยกันนะจ๊ะ ไม่ต้องถามหาคุณปู่นะคะ คุณปู่ทำงานกะดึกจ้า คุณย่าก็จะไปก่อไฟรอป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าจะออกมาประมาณทุ่มครึ่งค่ะ ตัดภาพมาอีกทีป๊าป๊ามาถึงแล้วนะคะ แม่หมวยถามว่าจะอาบน้ำก่อนไหม ป๊าป๊าบอกว่าไม่เป็นไร ก่อนค่อยไปอาบน้ำทีเดียวจ้า หมูกระทะร้านนี้ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเขาจะรสจัดมากๆ ไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเตามาขึ้นเรียบร้อย เอามันหมูมาถูแบบนี้เลยค่ะ น้องซันเดย์ก็น่าจะหิวนะคะ เพิ่งตื่นนอนแล้วก็อาบน้ำมากินหมูกระทะเลยค่ะ ป๊าป๊ามาถึงก็ได้กินกันพอดีเลยค่ะ บรรยากาศก็คืออบอุ่นมากๆ เลย ใครเป็นเหมือนแม่หมวยบ้างคะ กินหมูกระทะอยู่ที่บ้านจะอร่อยเป็นพิเศษเลยค่ะ แต่ถ้าไปกินอยู่ร้านก็คือกินได้ไม่เยอะนะทุกคน ไม่คุ้มเลยจ้า อย่าเพิ่งเบื่อคลิปแม่หมวยนะคะ บางวันมีคลิปเยอะก็ลงเยอะมากๆ บางวันแทบจะไม่มีคลิปลงเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ นะคะ ลืมชวนค่ะ มาทานหมูกระทะด้วยกันจ้า น้ำจิ้มก็เด็ดมากๆ เลยค่ะ อากาศที่ระยองก็เย็นๆ หนาวๆ เหมาะกับการกินหมูกระทะมากๆ เลยจ้ะ น้องซันเดย์บอกว่าไม่ได้กินนานแล้ว สงสัยลืม เพิ่งกินไปช่วงปีใหม่กันค่ะ น้องซันเดย์จะไม่ได้ไปกินสุกี้ตี๋น้อยกับปู่กับย่านะคะ น้องซันเดย์ก็เลยหิวนะคะในช่วงนี้ ความสุขของครอบครัวอื่นอยู่ที่ไหนแม่หมวยไม่รู้นะคะ แต่ของครอบครัวเราก็คือได้กินข้าวพร้อมกัน ได้กินของอร่อย ได้ไปไหว้พระ ได้ไปสถานที่ที่เราอยากไปแค่นั้นพอเลยค่ะ หมั่นเติมความสุขให้คนในครอบครัวนะคะ แคร์คนในครอบครัวเยอะๆ ดูแลกันและกันนะจ๊ะ หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่หมวยก็คือจะล้างถ้วยชามล้างแก้วเลยนะคะ เพราะว่าวันต่อมาก็จะได้ไม่ต้องไปเคลียร์อีก ไม่ชอบแช่ถ้วยแช่ชามนะคะ ตอนเป็นเด็กก็คือขี้เกียจมากๆ เลยนะคะ ไม่ชอบล้างถ้วยล้างชาม พูดถึงเรื่องทำกับข้าวก็คือทำไม่เป็นเลยค่ะ พ่อแม่ก็คือเลี้ยงมาแบบตามใจเลยจ้ะ แต่ตอนนี้ก็คือต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำเนาะ เคยบอกไว้แล้วค่ะ เคยเป็นลูกที่แย่ แต่จะขอเป็นแม่และภรรยาที่ดีจ้ะ หลังจากนั้นแม่หมวยก็จะไปมาร์กหน้าหมักผมนะคะ จะทำให้ได้อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ หันกลับมาดูแลตัวเองบ้าง หลังจากนั้นลูกชายกับสามีก็คือมนต์ไหว้พระก่อนนอนจ้ะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมวยและครอบครัวด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ นะคะ เดี๋ยวแม่หมวยนำคลิปมาฝากอีกค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอให้หนูนอนหลับฝันดีนะครับ